สวัสดีครับ เจอกับช่องแจ๊บสูงแรกนะครับ วันนี้จะมาวิเคราะห์บอลนะครับ วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมปี หกห้า นะฮะ กับสกอร์สูงครึ่งเวลาแรกนะครับ จะไปดูว่ามันจะเกิดสกอร์สูงในขึ้น ครึ่งเวลาแรกได้อย่างไรนะครับ ไปดู ผมก็จะวิเคราะห์ตามสถิติและก็ราคานะครับ เดี๋ยวไปดูว่าคู่แรกประจำวันนี้นะครับ จะเป็นคู่ไหนนะฮะ เดี๋ยวจะพาไปดูเลยครับ ไปที่รอบ สิบเก้านาฬิกานะครับ บอลเยอรมัน ลีจิ ราลีกานะฮะ ระหว่างทีมโคโลนเยาวชน และก็ชาเก้ ศูนย์สี่เยาวชนนะครับ ทีมนี้ก็ เป็นรุ่นเยาวชน แล้วก็จะไปดูว่าฟอร์มการเล่นของแต่ละทีมเป็นยังไงนะครับ ว่าจะเกิด สกอร์ในสูงครึ่งเวลาแรกนะฮะ ไปดูกันเลยครับ ไปดูผลงานที่พบกันนะครับ ผลงานที่พบกันล่าสุดเนี่ยผมจะไปดูที่สามนัดล่าสุดนะครับ สามนัดล่าสุดมีสกอร์สูงในครึ่งเวลาแรกทั้งสามนัดนะครับ เจอกันทีไรนี้บุกใส่กันนะครับ ถล่มทลายนะครับ สามลูกครึ่งนะฮะ อีกนัดหนึ่งเจ็ดลูกเลยนะฮะ เป็น สกอร์สูงทั้งสามนัดล่าสุดนะครับ สามนัดล่าสุดนี่สูงหมดเลย ถือว่ามีสกอร์ทั้งสองทีมด้วยนะครับ แสดงว่า เปิดเกมแรกใส่กันแน่นอนครับวันนี้นะฮะ ไปดูผลงานของโคโรนเยาวชนนะครับ โคโรนนะฮะ โคโรนสามนัดล่าสุดเนี่ยมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรกนะครับ แค่หนึ่งนัดนะฮะสามลูก แล้วก็อีกสองนัด มีอ่าอีกสองนัดมีสกอร์ในครึ่งหลังหนึ่งนัด แล้วก็นัดล่าสุดไม่มีสกอร์นะครับ แสดงว่า ฟอร์มล่าสุดเนี่ยวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับสำหรับโคโลนนะฮะ ดูจากฟอร์มแล้วไปแพ้มาเยอะเลยนะครับ ห้าหนึ่ง นะครับ ไปดูผลงานของชาเก้ศูนย์สี่นะครับ อ่าสามนัดล่าสุดนะครับ มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรกสองนัดนะครับ แล้วก็ มีสกอร์ในครึ่งเวลาหลังอ่า หนึ่งนัดนะครับ แล้วก็ อ่าชนะนะครับ ชนะ สามนัดล่าสุดนี้ชนะหมดเลยนะฮะ อ่าวันล่าสุดวันที่ยี่สิบสี่ก็เพิ่งไปชนะมา หนึ่งศูนย์ นะครับ ก็ถือว่าฟอร์มอ่าชาเก้ช่วงนี้ก็ก็พอได้อยู่นะฮะ อ่าไปดูราคาต่อกันดีกว่าครับ ราคาต่อที่แรกเปิดมาที่ศูนย์นะฮะ ต่อศูนย์ลูกนะฮะ ราคาน้ำเปิดมาที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า มาฝั่งทีมเจ้าบ้านนะครับ ตอนนี้มันไหลขึ้นเป็นครึ่งลูกนะฮะ ครึ่งลูกแต่ว่าราคามัน มันไหลขึ้นเป็น ศูนย์จุดแปดศูนย์ แต่ว่าทีมเยือนเป็น หนึ่งจุดศูนย์ห้า อ่า ถ้าราคาแบบนี้นะฮะ มีโอกาสนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดมีการชนะนะฮะ เจ้าบ้านนะครับ อาจจะชนะที่หนึ่งลูกนะฮะ ถ้าเป็นราคานี้นะครับ อาจจะเป็นชนะที่หนึ่งลูก มีโอกาส มียังมีโอกาสชนะอยู่นะฮะ ดูจากตามราคานะฮะ ถ้าไปดูราคา หนึ่ง เอ็กซ์ สอง ดีกว่า หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เปิดมาที่ สามจุดหกศูนย์ นะครับ ตอนนี้ขึ้นเป็น สามจุดแปดศูนย์ แล้วก็ราคาทีมเยือนก็ขึ้นเป็น เอ้ย ราคาต่ำก็ สามจุดสี่ศูนย์ นะครับ ก็เพิ่มขึ้นแสดงว่าโอกาสที่จะ อ่าเอ้ยไม่ใช่ราคาทีมเยือนสิครับราคาทีมเยือนนะฮะไปที่ สามจุดสี่ศูนย์ นะฮะราคาเจ้าบ้าน หนึ่งจุดเจ็ดห้า ก็แสดงว่ามีโอกาสที่จะ เจ้าบ้านจะชนะนะฮะวันนี้ถ้าราคาเขียวๆแบบนี้นะฮะด้านซ้ายมือมีเจ้าบ้านอาจจะชนะที่ผมกล่าวไว้ อ่าเมื่อกี้นะฮะบอกว่าอาจจะชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับเอาไปดู อ่าสกอร์สูงเต็มเวลาดีกว่านะครับสกอร์สูงเต็มเวลา เปิดมาที่ สองจุดห้า ควบสามนะครับตอนนี้มันไหลขึ้นนะฮะไหลขึ้นเป็นสามลูกนะฮะมีโอกาสนะครับมีโอกาสที่จะมีสกอร์สามลูกเกมนี้ถ้าถ้าชนะที่หนึ่งลูกนะครับชนะที่หนึ่งลูกแล้วก็สกอร์สูงที่สามลูกมันก็ต้องเป็น สองหนึ่ง ใช่ไหมฮะ สกอร์ที่คาดไว้นะในเกมนี้เป็น สองหนึ่ง แต่ว่า ถ้ามันเกินสามลูกจริงๆอาจจะเป็น สามสอง อะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่า สองหนึ่ง สามสอง ประมาณนี้ฮะ หรือไม่ก็อาจจะชนะที่ หนึ่งศูนย์ ในครึ่งเวลาแรกแล้วก็จบ แล้วก็ ครึ่งหลังอาจจะมีการบุกแก้เกมกันใหม่หรือว่าอาจจะ เยอะกว่านั้นนะฮะแต่ว่าที่อ่าที่ผมคาดไว้นะฮะผมคาดไว้ที่ สกอร์ที่ สองหนึ่ง นะครับ สองหนึ่ง หรือ สามสอง นะฮะ หรือ น้อยสุดจริงๆน่าจะเป็น หนึ่งศูนย์ ในครึ่งแรกนะครับอาจจะชนะที่ หนึ่งศูนย์ แล้วก็จบ ไปเลยนะฮะอันนี้ก็คือจากการคาดว่าจากการวิเคราะห์นะฮะเดี๋ยวเราจะไปลุ้นกันในรอบ สิบเก้านาฬิกานะครับของวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับระหว่างทีมโคโรนนะครับ เยาวชนและก็ชาเก้ศูนย์สี่เยาวชนครับเดี๋ยวไป ลุ้นกันในรอบหนึ่งทุ่มตรงครับสวัสดีครับ